ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวตัว Implorer ตัวใหม่นะครับตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ ได้คีย์จากทางร้านไปแล้วให้เรากด Run Admin นะครับ มันก็จะได้หน้าฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะครับ ตอนแรกมันจะปิดอยู่นะครับ ให้เรากดเปิดนะ แล้วก็เลือกปุ่มที่เราจะใช้นะครับ ผมใช้ไปคลิกขวานะ นี่ก็กดคลิกขวาไปเลย ส่วน smooth นะครับ เราจะปรับเท่าไหร่ก็ได้ปรับสัก6ก็ได้อะ8ก็ได้ ไอ้ตัวนี้คือเรื่องสีบอทนะครับ ให้เราเลือกเป็นสีม่วงหรือสีที่เราใช้ในเกม ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นวง FOV นะครับ เราสามารถเช็คได้นะครับ debug นะครับ debug mode เห็นไหมมันจะเห็นมันจะเป็นระยะว่าไหนครับ ดูวงเหมือนดูวงได้นะครับโอเค ประมาณนี้ อันนี้คือ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้คือเป็นหน้าต่างของอันนี้นะปรับขนาดหน้าต่างให้มันเล็กมันใหญ่ ประมาณนี้นะครับ กดปิดไป แล้วก็กดปิดไปเลยครับ ตรงนี้ก็ตั้งได้นะ เป็นคีย์ลัดนะ เราคลิกสมมติผมจะเป็น page down ได้เหมือนกันนะไหม แค่กดคลิกแล้วก็เปลี่ยนค่าได้เลยครับ เดี๋ยวใช้ให้ดูนะครับ ดูนะ ปึ๊บ นี่ผมจะวางหัวตรงนี้นะผมไม่ได้วางนะ อันนี้ผมคลิกขวา โดด คลิกขวา โดด คลิกขวา โดดนะ คลิกขวา อันนี้ผมปรับวงให้มันเล็กนะครับ มันจะโดดใกล้ๆแบบนี้นะครับ